สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่หน้าร้าน หมูทำอะไรก็อร่อยลูกชิ้นไม้ละ3 บาท นี่นะครับ ทอดกันน้ำมันใหม่ๆแล้วก็ใส่กลิ้งเลยนะครับ คุณพี่ กระทะอันนี้เบอร์อะไรครับเนี่ย
น่าจะเบอร์44อะพี่
กระทะเบอร์44นะครับพอดีเห็นมี FC มาถามอยู่ว่ากระทะเบอร์อะไร
แต่ถ้าเวลาออกงานต้องใหญ่กว่านี้
เวลาออกงานนี่ใช้เบอร์อะไรครับ
น่าจะเป็น50
เบอร์50อะเนาะไม่งั้นเอาไม่ทันใช่ไหม
ถ้าไม่ทันแล้วมันก็จะไม่ทันเลย
นี่ก็เป็น แป้งที่ไว้ ชุบลูกชิ้นนะครับ วันนี้คนเยอะครับทอดกันไม่ทันเลย
ไม่ทันจริงเลยครับ ก็เลยได้ของเห็นน้อย
พิกัดก็อยู่ภายในโดมนะครับ ลูกชิ้นหมู ไม้ละ3 บาท นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะครับ วันหนึ่งเนี่ยขายกันหลายสิบโลเลย ใครที่หาอาชีพอยู่ก็แนะนำเลยนะครับ เทคนิคการขายอย่างที่น่าสนใจก็คือลูกชิ้นไม้ละ3 บาท 7 ไม้20 บาทนะครับ ทอดกันใหม่ๆสดๆ แป้งบางๆนะครับ เน้นลูกชิ้นครับไม่เน้นแป้ง
ดูได้นะจ๊ะร้อนๆเลย โทษนะครับ
ผมชอบใจน้ำมันนะครับน้ำมันที่นี่ใสมาก แสดงว่าเปลี่ยนใหม่ทุกวันเลยใช่ไหมครับ เฉพาะค่าน้ำมันนี่ก็หลายตังค์แล้วเนาะ การที่ใส่ใจต่อผู้บริโภคนะครับ เทคนิคอย่างหนึ่งที่จะทำให้น้ำมันไม่ดำง่ายก็คือ เราต้องช้อนเอากากออกมานะครับเนี่ย ต้องหมั่นช้อนเอากากออกมาไม่งั้นแล้วเดี๋ยวน้ำมันเขาจะไหม้เนาะ
ใช่พี่ มันจะไหม้แป้งก่อนแล้วมันจะดำ แป้งเนี่ยมันจะดำ
ใช่ครับ
ทำให้ตัวเนี้ยดำ
เรียกได้ว่าลูกชิ้นเงินล้านเลยนะครับ บอกเลย ช่วงพีคๆนี่ กี่โลนะครับ
ร้อยถ้ารวมทุกอย่างนะพี่100 โลได้
คือมีบางท่านสงสัยนะครับว่า ถึง100 โลเหรอถึงนะครับ คือรวมทุกอย่าง ไม่ใช่เฉพาะลูกชิ้นหมูอย่างเดียว แต่ที่ร้านเนี่ยจะมีเป็นปูอัดเนาะแล้วก็เป็นไส้กรอก
เต้าหู้ปลาหมูยอ
เต้าหู้ปลาหมูยอแต่ตอนเนี้ยทอดไม่ทันเลย เพราะที่ร้านนี้ใช้ไฟแบบไม่แรงมากนะครับใช้ไฟพอเหมาะ แต่ทอดออกมาแล้วดีมากทอดออกมาแล้วไม่อมน้ำมัน และอย่างหนึ่ง อยู่ในทำเลที่ กำลังดีด้วยครับ ไส้กรอกมาแล้วครับ ก็สลับกันทอดนะเนาะ
อันไหนพร่องเราก็เติม
แต่รู้สึกว่าพองทุกอย่างทอดไม่ทัน <laughs> ถ้าท่านใดที่ชมอยู่แล้วไม่เชื่อว่า เคยขายได้ถึง100 กิโลต่อวันเนี่ย ให้ลองมาเดินเที่ยวที่ตลาดนินจานะครับ เน้นเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะ รู้เลยครับ
มาเดี๋ยวรู้เอง
<laughs> คือเท่าที่ผมคุยหลังไมค์กับร้านต่างๆที่ผมมาถ่ายให้ชมกันเนี่ย มัน Amazing นะครับแต่เราไม่สามารถที่จะ เปิดเผยออกไปได้เพราะว่า บางทีเราก็อยากเก็บเป็นความลับมั่ง <laughs> นี่นะครับ ลูกค้าแวะเวียนมากันไม่ขาดสาย อยากให้มาสัมผัสกันดูครับ ตลาดนี้คนมาเดินเยอะมาก ตอนนี้ลูกค้าก็แน่นหน้าร้านแล้วครับ
ลูกหนึ่ง10 ไม้ เอาไป5 ไม้ครับ อันนี้ปลานะ
ดู ถังเก็บวัตถุดิบนะครับ ถังเบ้อเร่อเลยมีถึง2ถังด้วยกัน อย่างถุงนี้กี่โลครับเนี่ย
ถุงละอันนี้7 โลพี่
7 โลนะครับ อันนี้คือ
หมูยอพี่
หมูยอหมูยอที่นี่ก็ จะหั่นเป็นแท่งสี่เหลี่ยม แล้วก็ชุบแป้งกันแบบบางๆครับ ทางร้านไม่ได้จำหน่ายแค่ลูกชิ้นทอดอย่างเดียวแล้วครับ ขนมจีบก็มี เป็นขนมจีบจัมโบ้ ปูอัดนะครับ
ครับก็อยากจะฝาก ให้ลูกค้านะครับที่ยังไม่เคยมาเที่ยวมาชิม อยากให้ลองมาช็อปมาชิมดูนะครับว่าที่นี่ตลาดใหญ่อาหารอร่อยไม่ใช่แค่มีแค่ลูกชิ้นอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นก็อร่อยครับผม ขอบคุณครับ